สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูวิธีที่จะทำยังไงให้เราผิวสวย ผิวใส ผิวเนียน ผิวเปล่งปลั่งนะคะ เรามาดู ว่าหลายๆคนนะก็ คงจะเคยซื้อครีมนะคะซื้อเครื่องสำอางเพื่อให้ผิวดู สวยใสหรือบางคนก็ไปคลินิกใช่ไหมทำไคโอ ไอออนโต ใช่ไหม เลเซอร์ใช่ไหมคะ อันนี้ก็ เป็นเทคนิคของแต่ละคนนะที่แบบว่ามันก็ต้องใช้เงินถูกต้องไหม <laughs> มันก็ต้องใช้เงิน มันก็ต้องใช้เงินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ แล้วคราวนี้ บางคนก็ไปเลเซอร์ใช่ไหม บางคนก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็ทานอาหารใช่ไหมทานอาหารที่มีประโยชน์ ก็ทำให้ผิวสวยนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องดีนะ ถ้าใครแบบว่าสามารถควบคุมอาหารได้นะคะ อันนี้การจะมาบอกวิธีการที่ ง่ายๆของ พระพุทธองค์ที่ทำให้ ผิวใสนะคะ อันนี้เป็นอาจารย์วศินอินทสระนะคะ ท่านได้เล่าไว้นะคะว่า มีผู้ มาทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ภิกษุสงบอยู่ในป่า ประพฤติดี พรหมจรรย์ มีอาหารหนเดียว ทำไมผิวพรรณจึงผ่องใส นัก พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า เพราะไม่กังวลถึงอดีต ไม่กระวนกระวายถึงอนาคต มีชีวิตอยู่ด้วยปัจจุบัน ธรรม เพราะฉะนั้นผิวพรรณจึงผ่องใส จะเห็นได้ว่าการใช้ชีวิตอยู่ด้วยปัจจุบันธรรม คือมีสติสัมปชัญญะอยู่กับขณะปัจจุบัน ทำให้ผิวพรรณผ่องใสและมีความสุขไม่ ถูกอดีตหรืออนาคต รบกวนให้เดือดร้อนไปต่างๆนะคะ อันเนี้ยหลายๆคนคงจะเคยเข้าวัดใช่ไหม เคยไปบวช บวชพระ บวชเป็นเขาเรียกว่า ชี แม่ชีหรือชีพราหมณ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะ การก็ เป็นคนหนึ่ง ที่ เคยไปบวช ไม่ได้ถึงกับโกนหัวนะ เป็นแค่ชีพราหมณ์นะ ไปบวชแบบ น่าจะ3วันหรืออาทิตย์หนึ่งอะนะ ก็รู้สึกผิวตัวเองเนี่ยสดใสเปล่งปลั่ง นะสิวก็ไม่มีหน้าก็ไม่ต้องแต่งคือตอนนั้นคือหน้าเด้งมาก พอได้มาอ่านเรื่องราวของ พระพุทธเจ้าที่อาจารย์วศินได้เล่าเอาไว้เนี่ยก็ ก็จริงนะเพราะตอนนั้นเราพอเราได้เข้าวัดใช่ไหมมือถือเราก็ ไม่ต้องแตะ บางทีอาจจะแตะบ้างแต่ก็น้อยกว่าที่เราออก นอกวัด แล้วสอง เราไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่อง ค่าใช้จ่าย ไม่กังวลเรื่อง ค่าบัตรเครดิตไม่กังวลเรื่องอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่นไม่ต้องกังวลเรื่องการแต่งตัวไม่ต้องกังวลเรื่องแต่งหน้า นะไม่ต้องกังวลว่าจะออกกำลังกายเมื่อไหร่ไม่ต้องกังวลว่า ฉันจะต้องตื่นไปทำงานตอนไหนเพราะว่าตอนเช้าจะมี อะไรนะพระมาเคาะระฆังเป้งเป้งเป้งลุกขึ้นมาสวดมนต์ใช่ไหม นะใคร ได้ลองเข้าไปเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปบวชไม่ว่าจะเป็นพระหรือชีพราหมณ์หรือแม่ชีนะก็เอามาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะอันนี้ก็การก็แบบตอนนั้นรู้สึกว่า จิตใจเราสงบเราไม่ทุกข์ ทั้งอดีตเราไม่ได้เอาอดีตมาคิดจริงๆนะตอนอยู่ในวัด และเราก็ไม่ได้ทุกข์เรื่องอนาคตเพราะเราไม่ได้ทุกข์เรื่องค่าใช้จ่ายไม่ได้ทุกข์เรื่องแฟนไม่ได้ทุกข์เรื่องลูกไม่ได้ทุกข์เรื่องงาน เราไม่ได้มีความกังวลเรื่องอะไรเลย นะดังที่อาจารย์วศินได้กล่าวไว้ ว่าถ้าเราไปยึดติดกับอดีตหรือยึดติดอนาคตเนี่ย มันก็จะส่งผลกลับมาทำร้ายเรา ทำร้ายในความทางความคิดหรืออาจจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกฎแรงดึงดูดอ่ะ อันนี้คือเหมือนกับพระพุทธเจ้าก็ได้สอน ไปในแนวทางเดียวกับกฎแรงดึงดูดนะที่ให้อยู่กับปัจจุบัน ขณะ ให้มีสติตื่นเนื้อ รู้เนื้อรู้ตัวอยู่ตลอดนะฉะนั้นเนี่ย ก็ถ้าใครหากอยากผิวใส แบบพระพุทธองค์หรืออยากผิวใสเหมือนพระบางรูปในวัดนะ หลายๆคนคงจะเคยสังเกตเห็นนะพระบางองค์บางรูป ใช่ไหม <laughs> บางรูปนะท่านจะมีผิวพรรณสดใสมากแม้ว่าท่านจะไม่ได้ประโคมโลชั่นอะไรเหมือนพวกเราข้างนอกนะ แต่ผิวพรรณท่านนี่เปล่งปลั่งแสดงว่าท่านเนี่ย พระก็ไม่ได้เลือกทานอาหารถูกไหม แต่ทำไมผิวพรรณผ่องใสเพราะท่านไม่ได้ไปทุกข์เรื่องอดีต และก็ไม่ได้ทุกข์เรื่องอนาคต ไม่กังวลอะไรทั้งนั้น เชื่อและไว้วางใจในสรรพสิ่งว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เดี๋ยวจะยาว <laughs> เอางี้นะ ก็คือไม่ทุกข์หรือว่าไม่กังวลอดีตและอนาคตนะคะ แล้วจะทำให้ทุกคนผิวพรรณผ่องใสนะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดคอมเมนต์ ขอบคุณทุกคนที่กดแชร์ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกันนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีค่ะ ทุกคนคู่ควรกับความรักที่ดี และทุกคนคู่ควรกับชีวิตที่ดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ